ตอนนี้นะครับ เรากำลังแกล้งยายนะครับ
เล่นจะใครนะครับ
เราหลบยายอยู่
จะดูได้ดู
หลบก่อน
ทุกคน
หลบสินั่งลง
ว้ายถึกหัวได้นี่
อ้าวเปา เฮ้ย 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 เอา เอาเร็ว บอกยายดิ ยาย อะไร
ยาย
มีอะไรจะให้
ยาย เฮ้ย
ที่หนา
เปิดเบิ้ง
เอาไปให้ยายดูก่อนดิ โอ้ย มีแนวมาเซอร์ไพรส์พูดดิ
เปิดเบิ้ง
บอกยาย
อีหนัง
เปิด
เปิง
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเหียดแล้วเนาะ
จะกินมาตั้งอยู่
<laughs>
เออ มาดอย
กินดิบก็ได้เปา
หืมหืมหืมมาเอาดิ
ยายกินดิบ ยายกินของเปาเหลือนิดเดียวเอง
มาเอา
เปาไหนมากินสิ
เฮ้ยลูกมัน
อืม
ยาย
ลูกมันอยู่ อยู่อยู่ใบมันเนาะเออ
อะไรล่ะ
นี่
เอานั่นไง ในมือยายเนี่ยเอามาเปิดดูสิ ไหนเหลือเท่าไหร่ เทเด เหลือนิดเดียวเอง
ถึกอยู่บ่เลย